สวัสดีค่ะเรามาอัปเดตดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายน ปี 2568 ของแต่ละลัคนาราศีกันได้เลยนะคะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2568 นั้นก็มีดาวหลายดวงนะคะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ดาวพระพุธดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ในช่วงที่ดวงดาวได้ทำการโคจรยกย้ายถึง4ดวงนี่คือเกิดขึ้นในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนะคะก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่ะเรามาอัปเดตกันได้เลยนะคะว่า5สถานการณ์สำคัญที่จะมีผลต่อดวงชะตาของคุณนั้นจะมีเรื่องใดบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ ดวงชะตาในช่วงปักแรกของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะนั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2568 คุณได้รับแรงหรือว่าอิทธิพลจากดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายหลักๆเลยก็มาจากดาวพระศุกร์ดาวพระพุธดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระศุกร์นั้นนะคะได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษในช่วงวันที่ 2 มิถุนายนไปจนถึง 2 กรกฎาคมค่ะ ดาวพระพุธนะคะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตามาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรยกย้ายก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ต่อมาคือดาวพระอังคารค่ะถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็งเป็นดาวแห่งความกระตือรือร้นการต่อสู้และเป็นดาวการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะมาอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงินในวันที่ 6 มิถุนายน ดาวต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะก็ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระพุธและก็ร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ จากอิทธิพลการโคจรยกย้ายของดาวแต่ละดวงนั้นนะคะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้เจอกับ5เรื่องราวที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นเจอกับการเปลี่ยนแปลงหรือเจอกับเรื่องใหม่ๆในชีวิตค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะหรือว่าประเด็นแรกนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์หรือว่าดาวหกได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานซึ่งหมายถึงหน้าที่การกระทำการเรียนการงานและอาชีพตรงนี้นะคะจะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกรกฎรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่นั้นมันมีโอกาสก้าวหน้ามันได้รับผลลัพธ์ที่ดีหรือคุณจะรู้สึกพึงพอใจกับหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับคำชื่นชมค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานมีคนโปรโมทมีคนสนับสนุนมีคน support ตัวคุณค่ะ งานที่ชาวลัคนาราศีกรกฎทำถ้าเกี่ยวข้องกับความงามนะคะการดูแลตัวเองการพูดการเจรจาเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคงานลักษณะนี้จะทำเงินทำทองให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวความสัมพันธ์ระหว่างชาวลัคนาราศีกรกฎกับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสามารถที่จะทำงานกับคนได้หลากหลายคุณเข้ากับคนได้เข้าสังคมได้พบปะผู้คนได้แต่สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังนะคะจากอิทธิพลของดาวพระศุกร์นั่นก็คือ บางทีนะคะคุณรู้สึกดีกับงานมันอาจจะเป็น จังหวะที่ทำให้คุณชะล่าใจก็ได้จนทำให้คุณมองไม่เห็นปัญหาที่มันซุกซ่อนอยู่ภายในเพราะว่าดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ตำแหน่งที่ดาวพระศุกร์นั้นไม่ได้เข้มแข็ง 100% มันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังแอบซ่อนอยู่ต้องเช็คต้องวิเคราะห์แล้วก็ต้องดูให้ดีนะคะ ประการที่2นะคะที่จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงก็มาจากอิทธิพลของดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตามาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่ตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในราศีมิถุนเรือนวินาศนี้ก็หมายถึงเรื่องลึกลับลี้ลับไกลตัวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความวุ่นวายภายในจิตใจปัญหาข้อพิพาทการทะเลาะเบาะแว้งในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศมีแนวโน้มเป็นไปได้นะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะคิดมากขึ้นจะคิดเยอะขึ้นบางทีคิดซ้อนหลายชั้นคิดวกวนนะคะบางทีก็มีความวิตกกังวลมากจนเกินไปเรื่องบางเรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่คุณก็มักจะคิดไปในแง่ลบก่อนต้องระมัดระวังการพูดการเจรจาและการสื่อสารทุกรูปแบบที่อาจจะทำให้คุณนั้นมีศัตรูโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจให้ระมัดระวังการเซ็นเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆที่อาจจะทำให้คุณเสียผลประโยชน์ได้ในอนาคตชาวลัคนาราศีกรกฎหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์อันนี้จะส่งผลดีนะคะตรงนี้เนี่ยสมัยก็อยากจะเตือนนะไม่ว่าคุณจะทำงานออนไลน์แล้วมันเป็นผลดีอย่างที่สมัยบอกไปคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดอยู่ดีระมัดระวังในเรื่องของการคอมเมนต์การแสดงออกและการประชาสัมพันธ์นะคะ สำหรับประการที่3นะคะสิ่งที่จะส่งอิทธิพลทำให้ดวงชะตาของคุณได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการที่ดาวพระอังคารได้โคจรมาสถิตอยู่ในราศีสิงห์อยู่ในเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะโอกาสดีๆทางด้านการเงินจะเกิดขึ้นแต่เงินที่คุณได้มาก็จะได้มาจากการทำงาน อาจจะไปคาดหวังเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้ชาวลัคนาราศีกรกฎเวลาที่จะได้เงินมามันต้องแลกมากับหยาดเหงื่อแรงกายความทุ่มเทนะคะความตั้งใจของตัวคุณถึงจะได้เงินมามีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการที่คุณมี connection เพิ่มมากขึ้นด้วยและในช่วงนี้นะคะแรงผลักดันหรือว่าความขยันของคุณจะมากขึ้นนะคุณจะขยันตั้งใจในการทำงานเพื่อให้ได้เงินมาเป็นประมาณนั้นนะคะดังนั้นประการที่3เนี้ยก็ต้องขอย้ำกันอีกทีว่าเงินที่คุณได้มามักจะมาจากการใช้หยาดเหงื่อแรงกายใช้ความคิดใช้การลงมือทำมาจากการงานนั่นเองค่ะ สำหรับประการที่4นะคะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระพุธและก็มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่ในเรือนวินาศตั้งแต่วันที่15มิถุนายนปี2568ไปจนถึงช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปี2568นะคะ ในช่วงที่ดาวการเงินเข้าสถิตอยู่ในเรือนวินาศ สิ่งที่สมัยอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎเลยนะว่าในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนมีความลับทางการเงินกับคุณนะ หรือคุณอาจจะมีความลับทางการเงินกับเขาก็ได้คุณไม่บอกเขาหมดไปซะทุกเรื่องเขาใช้เงินเขาก็ไม่บอกคุณอาจจะเป็นไปได้นะว่าคู่รักคนรักมีความลับทางการเงินหรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องของคุณมีความลับทางการเงินกับคุณบางอย่างนะคะ ดาวพระอาทิตย์เมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในครั้งนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น มีจิตใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นคุณเริ่มสนใจความหมายของชีวิตคุณเริ่มสนใจในแง่มุมของปรัชญาสนใจนามอธรรมมากกว่ารูปอธรรมนะคะจนบางครั้งบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีการแยกตัวปลีกวิเวกออกไปไม่อยากทำงานร่วมกันกับใครไม่อยากเจอคนเยอะๆอยากจะทำงานเงียบๆอยู่คนเดียวอยากมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นหรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องการพักฟื้นจิตใจของคุณก็ได้คุณเจอเรื่องหนักๆคุณเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะแล้วคุณก็ต้องการพักคุณก็ต้องการหยุดเพื่อฟื้นฟูหรือเยียวยาจิตใจของตัวเองนั่นเองค่ะ และสำหรับประการที่5นะคะถือว่าเป็นผลรวมจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎคะการที่ดาวหลายดวงมารวมตัวกันอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสแบบฟลุกๆเข้ามาค่ะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้นต่อดวงชะตาดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเสมอไปนะการที่ดาวหลายดวงมารวมตัวกันอยู่ในเรือนวินาศอาจจะทำให้เจ้าชะตานั้นเจอกับเรื่องที่คาดไม่ถึงมันเป็นเรื่องดีก็ได้อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพหรือมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือยื่นมือมา support คุณโดยที่คุณนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าคนคนนี้จะมาช่วยคุณนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในดวงชะตาขึ้นอยู่กับว่าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านนั้นกำลังเจอกับเรื่องใดประสบเรื่องใดอยู่นั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในจังหวะปักแรกของเดือนมิถุนายนสมัยก็มองว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่คุณรับมือได้หากชาวลัคนาราศีกรกฎมีไหวพริบปฏิภาณดีก็จะทำให้คุณนั้นเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์อย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ